สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่อาณาจักร jumlatrain.com นะครับ ต่อไปผมจะสาธิตนะครับการ VPN นะครับจากเครื่องนะครับในบริษัทของเราเครื่องไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ไปที่บริษัทคู่ค้าไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับอ่ะมาดูวิธีการนะครับว่าเซตกันยังไง ผมจะสมมติว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ 2003 R2 Enterprise นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ของบริษัทคู่ค้านะครับ ซึ่งนะครับเขาอาจจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็ โทรศัพท์เข้ามาครับขอความช่วยเหลือจากบริษัทของเรานะครับ อาจจะเกิดจากแอดมินของบริษัทเขานะครับ ไม่สบายป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหน้าที่ของเราก็ VPN เข้ามาแล้วก็รีโมทแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับเขาเท่านั้นเอง ซึ่งนะครับผมอนุญาตนะครับเข้าเช็คที่ตัวระบบ network ก่อนนะครับ ไปที่ Start นะครับ Setting นะครับ Network Connection จะสังเกตได้ว่าก็จะมีการ์ดแลนอยู่ 2 การ์ดครับ การ์ดตัวหนึ่ง internal นะครับ ก็คือคุยกันเฉพาะในวงแลนนะครับ ขออนุญาตเข้าไปดูนะครับว่าใช้เบอร์อะไร ซึ่งนะครับในที่นี้ก็จะใช้เบอร์ 192.168.200.200 นะครับ ก็ติดต่อกันเฉพาะในนะครับวงแลนเท่านั้นนะครับ ก็ internal นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น external นะครับ เอาไว้สำหรับติดต่อไปที่ตัวเราเตอร์นะครับ เป็น 192.108.1.50 นั่นเองนะครับ แล้วก็gateway ชี้ไปที่เราเตอร์แล้วออกเน็ตไปนะครับ จุดต่อมานะครับก็คลิกขวานะครับที่ My Computer ไปที่ Property นะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็ไปที่ Computer Name จะสังเกตได้ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ชื่อนะครับ Server Main นะครับภายใต้โดเมนที่ชื่อว่าครับ trainshop.com นะครับหากต้องการจะแก้ไขก็กด change อะไรก็ว่าไปนะครับ กด cancel จุดถัดมานะครับที่เราต้องทำการตรวจเช็คก็คือนะครับบริษัทของลูกค้านะครับจะต้องมี VPN server นะครับก็ไปที่ Start นะครับ โปรแกรมเครื่องมือของผู้ดูแลระบบนะครับ ก็ไปที่นะครับ Router and Remote Access นะครับ คลิกเข้าไป รอสักครู่ รู้สึกว่ามีการเซตไว้แล้วนะครับ สังเกตได้ว่านะครับเป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับแปลว่าทำงานนะครับ แต่ถ้าลูกศรชี้ลงเป็นสีแดงแปลว่าไม่มีการทำงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ไม่มีการรีโมทเข้ามาครับ มีค่าเท่ากับ0โอเค เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับบริษัทคู่ค้าก็พร้อมนะครับในการ VPN แล้ว คราวนี้นะครับเราก็มาทำการสร้างตัว VPN Client นะครับบนตัว Server 28 R2 ครับวิธีการก็ Start นะครับคลิกขวาที่นะครับ Network เลือกคำสั่งครับ Property นะครับรอสักครู่หนึ่งโอเค เสร็จแล้วก็คลิกไปที่ Setup นะครับ New Connection or Network โอเค เสร็จแล้วนะครับเลือกไปที่แถบที่ 2 ครับ Connect to นะครับ Workplace นะครับ คลิกเข้าไปกด next นะครับ จากนั้นนะครับเลือกไปที่ข้อที่1นะครับก็คือ VPN นะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็น Dial นะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะครับก็ระบุว่าเราต้องการที่จะ connect ไปที่ IP เบอร์ไหนนะครับ ซึ่งนะครับ Microsoft ก็บอกว่าอาจจะชื่อของโดเมนหรือไม่ก็ IP ก็ได้นะครับ โอเค วิธีการครับผมก็ใส่เบอร์นะครับ 192.168.1 จุดอะไรครับ 50 นะครับ ก็คือเบอร์นะครับ IP ของนะครับ ขานอกของเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทคู่ค้าเองนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่คำอธิบายลงไปนะครับ ซึ่ง Microsoft นะครับแนะนำให้ใส่ครับ VPN connection นะครับ ถ้างั้นผมขออนุญาตลบทิ้ง ผมบอกว่า VPN to นะครับ customer แล้วกัน customer ไม่ work เอา to เลยนะครับ เมื่อกี้ to train นะครับ shop ดีกว่า .com กดนะครับ next แต่ว่าก่อนจะ next ผมขออนุญาตติ๊กตัวนี้นะครับ บอกว่าให้ทำการนะครับ connect ทีหลังนะครับพูดง่ายคือพอเซตเสร็จแล้วยังไม่ connect นั่นเองนะครับ กด next ต่อมาครับก็ใส่ชื่อรหัสผ่านแล้วก็โดเมนนะครับ ก็ใส่ account ครับที่มีสิทธิ์ ตามด้วย password นะครับ จากนั้นครับผมบอกว่าให้ทำการ remember นะครับ password นะครับ แล้วก็นะครับล็อกอินไปที่โดเมนที่ชื่อว่า trainshop.com นะครับ ตรวจสอบกันเรียบร้อยครับ train นะครับ shop.com โอเค กด create ครับนะครับ เรียบร้อยกด close ครับ โอเคนะครับ มาลุยกันต่อก็กดไปที่นะครับ connect to นะครับ a network โอเคนะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นนะครับมันก็แสดงนะครับ list รายการขึ้นมานะครับตรงนี้ก็คือตัวนะครับ VPN นะครับเราก็คลิกขวานะครับเลือกคำสั่ง property โอเคนะครับจากนั้นนะครับก็ตรวจสอบครับความเรียบร้อยว่านะครับconnect ไปที่นะครับขานอกของตัวนะครับเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทคู่ค้าครับก็คือ 192.8.1.50 นะครับโอเคแต่ถ้าไม่ถูกนะครับก็ทำการแก้ไขนะครับ ซึ่งอาจจะใส่เป็น IP address หรือไม่ก็ MAC address ก็ได้นะครับโอเคคราวนี้นะครับก็ไปที่หัวข้อคือ security โอเคนะครับจากนั้นก็เลือกนะครับโปรโตคอลที่เราต้องการจะใช้ครับ ซึ่งอาจจะเลือกเป็น Automatic ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นแบบ PPTP นะครับของบริษัท Microsoft นะครับโอเคจากนั้นก็กดปุ่มโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือกคำสั่งครับ connect นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ username password จริงๆแล้วก็ใส่ไปเรียบร้อยครับ กด connect ได้เลยครับปึ๊บนะครับ ซึ่งนะครับมันก็จะ connect ไปที่เบอร์ 192.168.1.50 โดยใช้โปรโตคอลคือ PPTP จะสังเกตได้ว่านะครับตอนนี้นะครับ connect ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ถ้านั้นนะครับก็ไปที่ตัว Microsoft แล้วกันนะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็ไปที่หัวข้อ logging slash report โอเค เสร็จแล้วไปดูข้างล่างครับ จะสังเกตได้ว่านะครับเบอร์ 192.18 นะครับ.120.120 นะครับทะลุไปที่เบอร์ 50 เห็นไหมครับ โดยใช้นะครับพอร์ต 1723 โปรโตคอลที่ใช้ครับ PPTP นะครับถูกปฏิเสธเห็นไหมครับ deny connection โอเค เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้ตัว VPN นะครับจากองค์กรของเราทะลุออกไปข้างนอกได้ครับ คุณจะต้องสร้างกฎนะครับให้ VPN ทะลุได้ครับ ก็ไปที่อะไรครับFirewall policy โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการนะครับ create นะครับ กดขึ้นมาครับ ก็ create access rule โอเคนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปครับ ในที่นี้ผมตั้งชื่อว่า VPN to World Wide Web แล้วกัน ไปที่ไหนก็ได้นะครับ ก็กด next จากนั้นก็ action นะครับ ก็เป็น allow นะครับ อนุญาตเนาะนะครับ กด next นะครับ โปรโตคอลที่เราใช้ครับ เมื่อกี้จำได้ไหมครับ ก็คือ PPTP ถูกต้องไหมครับ ก็ add นะครับ ซึ่ง PPTP นะครับ อยู่ในกลุ่มของนะครับ VPN slash นะครับโทษทีนะครับ and IPsec นะครับ โอเค หาดูครับ โอเคเจอแล้วนะครับ PPTP กด add close นะครับ next จากนั้นนะครับ เลือก source ครับ ก็ add เข้าไปครับ ผมขออนุญาตนะครับ ใครก็ได้ครับที่อยู่ในวงแลนแล้วกันนะครับ add close นะครับ next แล้วก็ไปที่ไหนก็ได้ครับที่ไม่อยู่ในวงแลนก็ external เนาะกับ external add close next นะครับ everyone นะครับทุกคนนะครับ next นะครับ แล้วก็สรุปตามขั้นตอนนี้กด finish กด apply นะครับ แล้วก็ apply ครั้งหนึ่งนะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับเราก็มาลองทดสอบใหม่นะครับ ผมก็ไปที่close แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ไปที่ connect นะครับ network ปุ๊บนะครับ คลิกขวาเลือกคำสั่งครับ connect แล้วก็กดปุ่ม connect ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับปึ๊บโอเคได้แล้วครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าเร็วมากนะครับ พอเข้าไปได้เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่า VPN to นะครับ trendshop.com นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ สังเกตว่านะครับก็จะมีการ connect นะครับ แล้วก็ไปที่ detail นะครับ โปรโตคอลที่ใช้ก็เป็นอะไรครับ PPTP นะครับ เบอร์ที่ได้นะครับก็เป็นเบอร์นะครับ ตามนี้ 192.8 นะครับ ตรงจุดนี้นั่นเองนะฮะ เสร็จแล้วก็นะครับกด close นะฮะ